เอาตายแบบแลบลิ้นอยู่เนี่ยมันจะตายมันแลบลิ้นอยู่
โอ้โหเนนพัน
โอ้พันซะแน่นเชียว
มันหาย
เฮ้ย
เฮ้ยกู้ภัยมาถึงแล้วครับ จะกี่เมตรครับตัวนี้ครับ
ดึงดิจับหัว
เฮ้ยมันทำไมดู
เฮ้ยจับหัวยืดเนี่ยยาว
พี่เอามาจับตั้งหัวไอพี่เขาจับหาง พี่เอามาจับหัวดิพี่เขาจับหาง
งูมัดปากยังกลัวอีกเหรอ ฮะ
โอ้ใหญ่จริงๆครับ FC ครับ
โอ้โหลายสวยนะเงาสะท้อนนะ
อู้ลายเขาสวยนะตัวใหญ่เนี่ย
นี่บาดเจ็บป่ะบาดเจ็บป่ะ
บาดเจ็บแล้วนะ
พาไปสถานพยาบาลก่อน
ไอ้เยามึงเคลียร์งูบาดเจ็บเลยนะ
เปล่าครับ
พี่เอาเขี่ยเบาๆสิ
สงสัยเมื่อคืนลากออกจากรูครับ
โอ้นี่พี่เขามีถุงมือพี่เอาจับหาง พี่เอาไปจับหาง
วัดดิวัดดิยาววัดดิ
พี่เอาไปจับหาง
ไอ้ยาววัดดิ
หายไม่ได้เต็มไอ้ครั้งนี้เต็ม
นี่ครับ
อะไรวะเฮ้ยเป็นไทยอยู่
ดูงูใหญ่
เอาวัดดิ
เดี๋ยวครับ วัดดูครับ FC ครับกี่เมตรครับตัวนี้ครับ นี่ครับดูกันจะๆเลยครับ4 เมตรกว่าแล้วครับ4 เมตร 80
5 เมตรได้
5 เมตร ครับ
5
ตัวนี้5 เมตรได้ครับยังยืดไม่สุดนะครับยังยืดได้อีกครับ
สุดแล้วสุดแล้ว
5 เมตร
5 เมตร
ยังไม่สุดหางพี่เยาหางนุ่นหางปีก
สุดแล้ว
ยังหาง
5 เมตร 10 เซนได้
5 เมตร
5 เมตร
10 เซนครับตัวนี้โอ้ใหญ่จริงๆครับ
10 เซน
FC ครับ
5 เมตร 10 เซน
ไอ้เหลือมใหญ่ครับ
จะเอาไปปล่อยที่ไหน
5 เมตร 10 เซนนี้
เอาไปปล่อยที่ไหนดี
สามารถ
5257
กินคนได้เลยนะครับตัวนี้ครับ
ตอนนี้จับมัดปากแล้ว5 เมตร 10 เซน
โอ้โห5 เมตร 10 เซนครับ
กำลังจะใส่กระสอบความยาว5 เมตร
ใหญ่จริงนะครับ
10 เซน
เป็นงูที่เจอได้ตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ครับขอจับนะครับ จับดูครับ ดูเกล็ดครับออกดูการจับครับ
ครับ
ต้องมีถุงมือด้วยครับ FC ครับไม่ใช่จับมั่วๆไม่ได้นะครับฟันแหลมครับ
เดี๋ยวโทรศัพท์ร่วงกระจาย
นี่ครับ ต้องจับอย่างน้อย2 คนอย่างนี้ครับใหญ่มากครับ FC ครับ
หัวจะออก
โอ้โหใหญ่จริงๆครับ พี่กู้ภัยมาช่วยจับครับ
เหมือนอยากจะลอกคราบอยู่ครับ
สีมันแปลกๆ
สีแปลกๆนะสีออกทองๆนะ
วางไว้แล้วมันจะกลัวเลื้อยลงอะเลื้อยลงถนนก็พอดีเลย <laughs> ใคร
ประมาณกิโลพี่ 50ได้ไหมเนี่ย
รถจะเบรกกัน 30 โลและ40 โลได้ไหม
กระสอบข้าวกระสอบหนึ่งครับนี่
ตก40 โลนะ
40 โลความยาว5 เมตร 10 เซนครับ ขึ้นรถแล้วครับ กลับสู่ป่าครับ
นี่เดี๋ยวไอ้รู้สึกไว้